ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ ภาคสนามครับวันนี้นะฮะวันนี้ก็มาเรียกอะไรนะวันนี้เราเอา ถ้าเปรียบเสมือนนะครับ เราก็เอา อ่าเด็กมัธยมนะฮะมาให้คุณปู่ นะฮะนี่ เป็นไหนฮะอันนี้ก็คุณปู่ครับ น่าจะสู้ซ่าได้ดูเพราะว่าได้คู่หูใหม่ครับ เนี่ยเป็นไหนครับ เป็นไหน นะฮะอันนี้เป็นหัวเจาะใหม่แกะกล่องนะฮะนำเข้าจากเกาหลีนะครับนี่ เป็น AP ห้าร้อย ครับ เป็นไรเป็นไรฮะเราจะปลุกชีพคุณปู่ขึ้นมาครับ อันนี้ก็ประกอบเรียบร้อยครับ ล้างแป๊บ ครับแต่อันนี้ คุณปู่ไม่มี เส้นเลือดมานะฮะเราก็ใส่หัวสายเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวกำลังไปอัดสายอยู่ นะครับพี่เขากำลังไปอัดสายอยู่นี่ดูดูครับดู เดี๋ยวจะหนาวนะฮะ นี่ฮะ นะวันนี้เราอยู่อันนี้ก็คือพูดง่ายเราก็มาจับจองพื้นที่ก่อนนะครับโอ้ โน่นอันนี้ก็ จวดเข้าไปอีกนะฮะตัวนี้เป็นอ่า เอส เค สองร้อย Mark ทีนะฮะนี่ อันนี้ก็ขาใหญ่ครับประจำสต็อก นี่ นี่นี่นี่ นะวันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นโอ้ มีทั้งหมดอยู่ คุณปู่อยู่นี่กี่คันหนึ่ง สองนะฮะอีกคันหนึ่งคุณปู่สามีแหงอยู่นะฮะ อีกคันหนึ่งนะฮะฝาสูบ ฝาสูบรั่ว นะคันนั้นนี่ ดูลูกหลานคุณปู่ครับนี่ สิบล้อ ฮีโน่ฮะ วิเตอร์ผู้นี้ผู้นี้เป็นของธรรมดาครับ นี่ ดูครับดู อันนี้เราอยู่ที่ท่าทราย ตรวงทรัพย์นะฮะอยู่ที่ถนนทุ่งคูครับ นี่ ส่วนฝั่งทางนี้ครับ ก็ กำลัง ผ่าตัด คุณปู่อยู่นะอันนี้คือกำลังเปลี่ยนประเก็น นะฮะนี่ นี่ ดูครับอันนั้นระดับคุณปู่ครับแต่ดูลูกหลานคุณปู่ครับสิบล้อนี่รุ่นใหม่ๆครับ เดี๋ยวนี้เรารอสายไฮดรอลิกก่อนนะครับเดี๋ยวสายไฮดรอลิกมาเราก็จะ ทำการ test ครับว่าจะสู้ซ่าหรือไม่ กับ พี ซี ร้อยรุ่นสามนะครับนี่ อันนี้คู่กันกับหัวเจาะ เอ พี ห้าร้อยนะฮะโอ้เบิ่งแต่สุดตรงเตียงครับ อันนี้ลูกผสมนะครับนี่อันนี้คือของดั้งเดิมนะครับแต่ อ่าตะเขียบหลังครับอันนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนแปลงเป็นของ พี ซี ร้อยยี่สิบขีดหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย นะครับ นี่ แต่ boom arm boom arm นี่ยังเป็นของแท้อยู่ครับอันนี้ยังเป็นซีเรียนกลางนะถ้าเป็นซีเรียนสูงนี่จะเป็นซีลสองชั้นครับ ถ้าซีลสองชั้นเนี่ยจะมีอ่าจะเป็นขีดอยู่ตรงกลางนะครับนี่ ดูดูครับเบิ้งเบิ้งลำดับดูไฟ แอล อี ดี ครับนี่เตรียมพร้อมที่จะไปออกงานตอนกลางคืนครับ มาดูนะครับมาดู มาดูปั๊มครับนี่ครับรุ่นนี้ นะครับผมมาฝึกงานนะเนี่ยรุ่นนี้สมัยก่อนไปซ่อม ที่ บ้านแพ้วครับ โอ้ อันนี้ยังเป็นปั๊มร้อยยี่สิบรุ่นสามหรือร้อยยี่สิบรุ่นห้าเนี่ย เดี๋ยว โอ้ยังเป็นรุ่นสามอยู่นะครับเป็นรุ่นสามอยู่ นี่ อันนี้เครื่อง หก ดี เก้าห้านะฮะก็วางในหน้า ถ้าเทอร์โบนี่ก็จะเป็นสองร้อยรุ่นห้าเลยแหละเนี่ยถ้าใส่เทอร์โบเข้าไปนะฮะนี่ นี่ โคมัสุนะฮะเบิ้งช่วงล่างครับเบิ้งช่วงล่าง นี่ นี่ดูช่วงล่างครับช่วงล่างนี้ตัวเดิน ตัวเดินของอะไรนี่น่าจะเป็นเกาหลีนะมั้งครับเนี่ย ตัวเดินนี่จะเปลี่ยนเกาหลีแล้ว นี่ ตัวเดินนี่เปลี่ยนของเกาหลีมาแล้วนะอีกหนึ่งข้าง ข้างนี้ล่ะ นี่ ข้างนี้ก็เปลี่ยนมาโอ้ยข้างนี้โอ้ของ ข้างนี้ยังเป็นเดิมเปล่าว่าไม่เดิมนะนี่ ไม่เดิมครับอันนี้ไม่รู้ของรุ่นไหนนะ นะครับนี่ roller นี้ หกลูกครับถ้าหกลูกนี้ จะเป็นร้อยนะฮะ อี เดี๋ยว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 รอก่อนครับเดี๋ยวรอก่อน ครับอีกประมาณ อีกประมาณยี่สิบ ประมาณอีกยี่สิบห้าวันฮะเราก็จะมาเจอกันนะฮะที่ท่าทรายแห่งนี้นะเพราะว่าเราจะ อ่าเสกนะฮะคุณปู่นะฮะให้เป็นรุ่นหลานอ้อๆกันเลยนะเดี๋ยวรุ่นไหนนะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดต ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันนะนี่เราอยู่กันที่ ถนนทุ่งคูครับนี่สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบ เป็นไดนะนี่เบิ้งวิเตอร์ครับ เครื่อง อันนี้สิบล้อผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ครับขับก็ยังไม่เป็นครับนี่ นี่นะครับก็เราจะมี อ่าถังในตัวแล้วก็จะมีชุดซ่อมให้นะครับนี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้ของเราเป็นนำเข้าจากเกาหลีแท้นะครับพร้อมโลโก้ นะครับ ไอ เอส โอ นี่นี่นี่เป็นไหนครับ นี่ แป๊บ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  Made in Korea นะฮะอันนี้น้ำหนักอยู่ที่ แปดร้อยสิบกิโลนะฮะเป็นรุ่น เอ พี ห้าร้อยนะฮะอันนี้เป็น นี่เป็นไงครับ นี่ ใหม่ๆซิงๆนะครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ รอไอ สาย มาก่อนนะฮะนี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพบกันมีสักครู่ครับอีกสักครู่ไปอัดสายอยู่ นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสกันครับเดี๋ยวจะหนาว มาแล้วนะฮะเส้นเลือด เส้นเลือดใหม่มาแล้วนะฮะนี่กำลังประกอบครับ แยก แยกปูนเลย นะครับนี่ก็ กำลัง ประกอบนะฮะเพราะว่าสายอัดใหม่มาแล้วนะฮะสี่ชั้นเลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าคุณปู่จะแรงดีหรือไม่ พอพอพี่พอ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  ตึงตึงเอาผ้าพี่ รถพี่ ดูเลยไปเลยกองกลางนะครับ นะนี่ก็ ที่ทำการรองกันแล้วนะฮะ อ่ะ วันนี้ท่านจะพบกับสาวสิบหก แอนคุณปูนะ กับพีซีร้อยรุ่นสามครับ นี่เป็นไงครับดูการสีกตัวฮะดูการสีกตัว เฮีย นี่ครับก็เรียกว่าเก่าแต่เก่าครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปโดนโน่น นี่อันนี้ไปแท็กเจ็ดสิบเซนนะ แข็งมานะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ stop stop อันนี้จะพามาดูนะครับเสียงเครื่อง อ่าอยู่เซ่เซ่มาแล้วพี่เร่งทำไหน เร่งท่านี้วะแค่ไหนวะเดี๋ยวอยู่เซ่ อ่ะเดี๋ยวจะพามาดูอันนี้เราเร่งเครื่องแค่ธรรมดานะ ฟังเสียงเครื่องนะ ธรรมดา โอ้ยดึงออกแน่ ของใหม่ ตัวพี่ตัวพี่ ก่อนไงเลย เราจะไป โอ้แรง แรงมากครับนี่ โอ้สุดยอดเนี่ย โอ้ไม่ธรรมดา อันนี้ไม่ธรรมดาครับเนี่ย นี่เลขเครื่องสี่ตัวนะครับเนี่ย ฮ่าฮ่า นี่ นี่ อ่า คุณปู่ปะทะกับคุณปู่ครับอีกด้านข้างเราเป็น เอส เค สองร้อยมาร์คเคครับนี่ อ่ะนะครับวันนี้เราจะมาลุยกันที่ หลุมใหญ่นะฮะ โอ้ ฮัลโหล มาเลือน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  แมนแมนอ่ะเดี๋ยวโทรกลับครับ คุยกับพญาน้อยอย่าไปหาพญาน้อยอย่าไปหาพญาน้อยอย่าไปหาพญาน้อย อ่า อ่าโอเค อืม โอเคอย่าถ่ายวิดีโออยู่ อ่ะครับเป็นไงพี่ สายไม่แน่นป่ะ โอ้สายไม่แน่น เดี๋ยวขอดูหน่อย โอ้ paper ตัวนี้ตัวนี้ที่ว่าไอ้เขาจะเอาเอฟ paper อุดไว้ มุนแล้วก็ย่ำเลยพี่
เป็นหนูเป็นหนูมันเป็นเป็นปืนหนูปืนเป็นปืนไหนวะ
ตัวนี้ paper นอกแต่ว่าเขาเขาจะเอาเฮ็ดเฮ็ดไอ้ที่ว่าเขาจะเอา paper ในไอ้อุดไว้นะพี่ลองย้ำมาอีกทีนึงทำอะไรก็เปลี่ยนหัวเลย หัวมีอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ ไปยี่สิบเจ็ดมาเดียว มีหยดครับมีหยดนะนี่ เบาๆนะนี่แยกแบบเบาๆฮะเร่งนิ่มๆนี่เราจะมาเจอ นี่ของใหญ่ครับ น่าจะเป็นปูนสเต็งมั้งครับนี่ นะครับ โอ้ ชอบอะไรพระเจ้าแต่คุณปู่เนี่ยครับนี่ อยู่ปะ อยู่ปะเดียว อยู่อยู่ปะ ฮะ เดี๋ยวพี่ลองเทสบ้าง นี่ <laughs> อันนี้เราไม่ได้เร่งเครื่องครับเร่งธรรมดา ไอ้ยา พี่ เร่งเครื่องเบิ้ง
ไอ้บอลอยู่
นี่เร่งเครื่องครับ นี่ นี่เป็นไดเป็นได อันนี้กับร้อยรุ่นสามครับ
โอ้สายสาย
สายของลูกค้าแตกเส้นเดิมเลยเนี่ย พอพอพอพี่ผมผมผมโอ้ไม่ได้ขัน โอ้ วางยากันแล้วฮะ เอาละสายนี้ไม่ได้ขันนะเอาย้ำโอ้ อยู่ป่ะพี่ อยู่ป่ะ เอาก็คือยังแน่นอยู่ดินพอ ฮะ พอคือหัว เขาจะอัดสายมาถือกันอยู่ป่ะ พอพอ
สายมาอยู่
เออนะฮะ
คือมันเปลี่ยนไหมวะมีเปลี่ยนไปอยู่วะ
ฮะ
หัวเปลี่ยนเปิดตัวนั้นมัน
ฟังคนละพี่
มีตามไหมตามไหม ตามอยู่เนี่ยห้อง
ไปอย่างเดียวไปอย่าง ไปอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเสียบแล้วมันสอง
อืม
จะไปฆ่าเพื่อนเอาสิ
อ๋อเขาตัวพี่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 ตัวพี่ตัวพี่ ตัวนี้ไป ที่แรกนี้นะไอ้ระบบไล่หัวจอนี้คืออ่าของลูกค้าเขาอุดแต่เฉพาะไอ้ท่อน arm นะฮะไอ้ท่อน boom ครับส่วนท่อน arm นี้นะครับ ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับอันนี้ก็คือไม่มี
เปลี่ยนไหมบ่
ไม่มี อะไรเลย
เปลี่ยนไหม มีบ่
มีมีอยู่พี่ผมเอาซีมหามาอยู่ซีมหามีอยู่
ถ้าเสียงมัน
นะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไอ้ สี่สิบห้าตัวนี้นะเพราะว่าที่แรกของลูกค้าเขา ทำเป็นปลั๊กอุดมาเลยนะอุดเป็นมันคนละเกลียวกันนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนี้ถ้างั้นมันจะไม่อยู่ นะ โอ้กำลังมันกำลังมันนะฮะ อ่ะนะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวจะ ขออนุญาตเปลี่ยน ไอตัว อ่าข้อต่อสายก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันนะครับ นี่นะครับก็มาต่อกันเลยนะนี่ เป็นยังไงครับเป็นยังไง หลังจากที่เราเปลี่ยนสายเสร็จสับเรียบร้อยครับ ฮ่าฮ่า นะฮะมาเระมาเจอกันกับคุณปู่กับสาวไอทีนครับ ตัวพี่ตัวพี่เอาก้อนไงกับพ่อเลยครับ เดี๋ยวมาแรกเขาจะเอาสิไปลุยงานต่อ นี่ โอ้มันไม่แข็ง นี่ นี่ เรียบร้อย โอ้อันนี้แข็ง เดี๋ยวเราต้องไล่ไล่ข้อต่อที่ซื้อผมได้พี่ ฮ่าฮ่าเป็นไงครับมนต์ปุ้ย โอ้ ไม่พอ
สายถึงไปเนาะ สายสั่นไปเนาะ
อ๋ออันนี้มันงอขึ้นไป มันงอขึ้นไป ส่วนฝั่งทางนี้โอเค แต่ฝั่งทางโน้นมันงอขึ้นไปเอาแป๊บเอาเอาแป๊บมาหนุนลงเอา พี่
งอเขาคิดไหม
แม่ครับต้องต้องงอลงมา
งอเขาคิดผมอยู่
เดี๋ยวนะ อาจจะได้เลื่อนแป๊บขึ้นมา พี่ยืดก่อน พี่ยืดสุดเลยครับ เหมือนสายสั้นนะฝั่งนี้มันงอขึ้น เดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดสายให้คุณลูกค้าเสร็จก็ อาจจะเดินทางกลับบ้านกันครับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะ เอาเอาเอาโซ่มาดึงลงไปยัง พี่เอาโซ่มากอดึงลงดีกว่าผมว่า เอาโซ่มากอดึงลงเอา นี่ แม่ครับ เดี๋ยวเราจะโซ่มาใส่แล้วก็จะเดี่ยวลงนะ แต่เมื่อกี้ว่ามันมีรอยซึมๆอยู่ตรงนี้ ย้ำอีกทีหนึ่งเดียว เดี๋ยวเราจะย้ำอีกทีหนึ่ง เพราะน้องเขาไม่ได้ใช้งานโดนเติบนะ อ๋อ เดี๋ยวเราก็จะแก้สายเสร็จสับเรียบร้อย นะครับก็ อ่ะนะครับก็เดี๋ยวผมจะ อ่าดัดแป๊บ ตัวที่ว่ามันเชิดขึ้นนะฮะแล้วก็แต่งสาย ให้คุณลูกค้าอีกหน่อยนะครับก็จะทำการเก็บเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะทำการกลับบ้านกันนะฮะ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับกับภารกิจนะฮะทำการนะฮะ มาจัดส่งนะฮะหัวเจาะ เอ พี ห้าร้อยนะฮะให้กับเจ้าคุณปู่ นี่ ลงบอลงบอบอเหลือ นะฮะก็เดี๋ยวเราจะทำการดัดแป๊บนี้ให้คุณลูกค้าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็จะทำการเก็บเครื่องไม้เครื่องมือนะครับกลับบ้านนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับกับผมพร้อมกับทีมงานนะฮะก็ต้องขอตัวลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ